สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มปริศนาแจงแล้วปมรูปหลุดข่าวลือแต่งงานกับแอนเดรีย เมซา มิสยูนิเวิร์สเรียกได้ว่ารับตำแหน่งได้ไม่ถึงวันก็เกิดกระแสดราม่าสะเทือนมงกุฎเสียแล้วสำหรับแอนเดรีย เมซาสาวงามจากเม็กซิโกเจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ ที่นอกจากดราม่าเรื่องล็อกมงกุฎแล้วยังมีชาวเน็ตตาดียังมีชาวเน็ตตาดีไปขุดรูปคล้ายการถ่ายพรีเวดดิ้งของเธอกับชายหนุ่มปริศนามาอีกด้วยภาพถูกโพสต์บนอินสตาแกรมของหนุ่มจอร์จแซนเมื่อวันที่สี่กันยายน สองพันสิบเก้า พร้อมแคปชั่นว่าผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมได้พบกับคุณและสำหรับความรักของเราวันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของเราผมมั่นใจว่าการได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณมันจะทำให้ผมเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลกแคปชั่นสุดหวานแหววชวนให้คิดไปในทางเดียวกันทำชาวเน็ตไม่พอใจเป็นอย่างมากโดยตั้งคำถามว่านางงามสาวทำผิดกฎกองประกวดหรือไม่จาก มิสยูนิเวิร์ส กลายเป็น มิสยูนิเวิร์ส ไปเสียแล้วทำให้ทัวร์ลงหนักมากจนฝ่ายชายต้องตั้งเป็นแอคเคาท์ส่วนตัวทันทีแต่ต่อมาฝ่ายชายได้ออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมแล้วว่ารูปดังกล่าวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการทำงานเป็นการถ่ายภาพธีมคู่รักเพื่อใช้โปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองชิวาวาและขอให้ทุกคนหยุดคุกคามเธอพร้อมแนบคลิป YouTube เพื่อเป็นหลักฐานว่าเป็นเพียงการโปรโมทเมืองเท่านั้นต่อมามีชาวเน็ตไทยที่อ้างว่าเข้าใจภาษาสเปนได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าหนุ่มจอร์จได้แต่งงานมีครอบครัวแล้วซึ่งภรรยาไม่ใช่นางงามสาวแต่อย่างใดและรูปนี้ทางนางงามก็ลงเช่นเดียวกันมีการพูดคุยโต้ตอบกับเพื่อนอย่างสนุกสนานว่ารูปดังกล่าวเป็นการแต่งงานแบบหลอกๆสิ่งที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดเพราะว่าฝ่ายชายไปตัดแคปชั่นบางส่วนออกโดยเฉพาะส่วนที่บอกว่ารูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวเท่านั้นทำให้เกิดความเข้าใจผิดนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ